ในท้องของคุณตอนนี้มีสิ่งมีชีวิตกว่า สี่สิบ ล้านล้านตัวกำลังรออาหารอยู่ พวกมันไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเหมือนผู้ดูแลบ้านที่ขยันขันแข็ง คอยปกป้องเราจากเชื้อโรคและช่วยสร้างวิตามิน แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพวกมันมีกฎเหล็กข้อสำคัญที่ธรรมชาติเขียนไว้ชัดเจน นั่นคือ ถ้าเราไม่เลี้ยงมัน มันจะหันมากินเรา วันนี้ผมจะไม่ได้มาเทศนาบอกให้คุณเลิกกินของอร่อย หรือบังคับให้กินคลีนจนเครียดครับ แต่ผมจะพาคุณเข้าสู่ห้องทดลองทางความคิด เพื่อจำลองสถานการณ์ไปพร้อมกันว่า ถ้ามนุษย์คนหนึ่ง เปลี่ยนอาหารทุกมื้อให้กลายเป็นอาหารแปรรูปหรือ Ultra Processed Food ต่อเนื่องกันเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆ เราจะค่อยๆ ไล่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในระดับเซลล์ ตั้งแต่วันแรกที่ลิ้นมีความสุข ไปจนถึงวันที่ระบบนิเวศภายในพังทลาย คุณจะได้เห็นกลไกที่เปลี่ยนเพื่อนแสนดี ให้กลายเป็นผู้รุกรานที่หิวโหย และคำตอบว่าทำไมอาการป่วยออดๆแอดแอดที่หาสาเหตุไม่เจอ อาจเริ่มต้นมาจากสงครามเงียบที่กำลังก่อตัวขึ้นในช่องท้องของคุณเอง เตรียมใจให้พร้อมแล้วหยิบปฏิทินขึ้นมา เราจะเริ่มกากบาทเข้าสู่วันที่หนึ่งของการทดลองไปด้วยกัน
วันที่หนึ่งของการทดลอง กลิ่นหอมของซองขนมปรุงแต่งที่เตะจมูกทันทีที่คุณเริ่มเคี้ยว คำแรกที่สัมผัสลิ้น คือความกรอบและรสชาติที่เข้มข้นถึงใจ สมองของคุณตอนนี้กำลังจุดพลุฉลอง โดพามีนพุ่งพล่าน สารความสุขหลั่งออกมาบอกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ เอามาอีกสิ ในช่วง สองถึงสาม วันแรกนี้ คุณจะรู้สึกมีความสุขมาก สะดวกสบาย กินง่าย อิ่มไว แถมยังอร่อยถูกปากไปซะทุกอย่าง ดูเหมือนร่างกายจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ความจริงคือ ภาพที่คุณเห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างใน มันคนละเรื่องกันเลย ในขณะที่ปากและสมองกำลังปาร์ตี้อย่างสนุกสนาน ลึกลงไปในท่อลำไส้ของคุณ กลับมีความเงียบงันที่น่าสงสัยเกิดขึ้น เพื่อให้เห็นภาพ ผมอยากให้คุณมองร่างกายเป็นเหมือนสายพานลำเลียงอาหาร ตามปกติเวลาเรากินอาหารธรรมชาติ เช่น แอปเปิลสักลูก หรือข้าวกล้องสักจาน มันเหมือนเราส่งพัสดุที่ห่อหุ้มมาอย่างแน่นหนา พัสดุกล่องนี้ต้องเดินทางไกล ผ่านด่านกระเพาะ ผ่านด่านลำไส้เล็ก ไปจนถึงปลายทางคือลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพนักงานนับล้านล้านชีวิตที่รอรับของอยู่ แต่อาหารแปรรูปหรือ ยู พี เอฟ ที่เรากินเข้าไปในการทดลองนี้มันต่างออกไป ด้วยกระบวนการผลิตจากโรงงาน อาหารพวกนี้ถูกบดละเอียด และปรุงแต่งจนโครงสร้างเดิมทางธรรมชาติ หรือ Food Matrix พังทลายไปหมดแล้ว ทันทีที่คุณกลืนลงไป มันจึงไม่ใช่พัสดุที่แข็งแรงอีกต่อไป แต่มันเหมือนเป็นฝุ่นผงที่พร้อมละลายหายไปทันที ผลก็คือ ร่างกายดูดเอาน้ำตาลและไขมันไปใช้จนเกลี้ยงตั้งแต่ต้นทาง เหมือนพัสดุถูกขโมยไประหว่างทางจนหมด แล้วเกิดอะไรขึ้นที่ปลายทาง ที่ลำไส้ใหญ่ เหล่าจุลินทรีย์เพื่อนยากของคุณกำลังชะเง้อรอพัสดุอย่างมีความหวัง พวกมันรอแล้วรอเล่า แต่สายพานที่เลื่อนมาถึงตรงหน้า กลับมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีกากใย ไม่มีอาหารตกถึงท้อง นี่คือปรากฏการณ์อาหารผี หรือ Ghost Food คือกินเข้าไปเหมือนมีตัวตน แต่กลับหายวับไปก่อนถึงมือผู้รับจริง ผ่านไป สาม วัน คุณอาจจะยังรู้สึกปกติ ตัวคุณยังไม่เจ็บปวดอะไร แต่หารู้ไม่ว่าความอดอยากในลำไส้กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆ เพื่อนตัวจิ๋วของคุณเริ่มหิวโซ และเมื่อความหิวเข้าครอบงำ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดจะเริ่มทำงาน ในสัปดาห์หน้าเมื่อไม่มีอาหารส่งมาให้ พวกมันจะเริ่มมองหาแหล่งอาหารใหม่ และเชื่อผมเถอะครับว่า คุณจะไม่ชอบใจเลยถ้ารู้ว่าเมนูถัดไปที่พวกมันเล็งไว้คืออะไร
เข้าสู่สัปดาห์ที่ สอง ของการทดลอง ถึงตรงนี้ภายนอกคุณอาจจะแค่รู้สึกท้องอืดนิดหน่อย หรือเริ่มขับถ่ายไม่เป็นเวลา แต่ภายในลำไส้ใหญ่ของคุณ สถานการณ์กำลังเข้าขั้นวิกฤต จำพนักงาน สี่สิบ ล้านล้านชีวิตที่เราทิ้งไว้เมื่อตอนที่แล้วได้ไหมครับ หลังจากที่พวกมันรอพัสดุเก้อมาตลอด เจ็ด วัน ความหิวโหยเริ่มครอบงำจนถึงขีดสุด และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญ ตามธรรมชาติจุลินทรีย์เหล่านี้มีหน้าที่สร้างชั้นเมือกหนาๆ เคลือบผนังลำไส้ของคุณไว้ เหมือนกับวอลเปเปอร์หรือฉนวนกันความร้อน ที่คอยกั้นไม่ให้เชื้อโรคสัมผัสกับเนื้อเยื่อลำไส้ของคุณโดยตรง แต่เมื่อคุณหยุดส่งไฟเบอร์ หรือกากใยอาหารไปให้ กฎแห่งการเอาตัวรอดจึงบังคับให้พวกมันต้องเปลี่ยนเมนู จากที่เคยเป็นเพื่อนผู้พิทักษ์ พวกมันเริ่มหันมองรอบตัว และพบว่าสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในห้องนี้ที่พอจะกินประทังชีวิตได้ ก็คือวอลเปเปอร์ที่พวกมันสร้างขึ้นมาเอง จุลินทรีย์ในท้องกำลังเริ่มแทะชั้นเมือกที่เคลือบผนังลำไส้ของคุณกินเป็นอาหาร กำแพงเมืองที่เคยหนาแน่น ค่อยๆ ถูกขูดออกทีละชั้นจนบางลงเรื่อยๆ ข่าวร้ายคือมันไม่ได้มีเรื่องความหิวเท่านั้น ในอาหารแปรรูปหรือ ยู พี เอฟ ที่คุณกินเข้าไปทุกวัน ยังมีอาวุธลับอีกอย่างที่แฝงตัวมาด้วย นั่นคือสารที่ทำให้ขนมนุ่มเด้งหรือ Emulsifier เจ้าสารตัวนี้หน้าที่ในขนมคือทำให้น้ำกับน้ำมันเข้ากันได้ดี เนื้อขนมถึงได้เนียนนุ่ม แต่พอมันลงไปอยู่ในท้อง หน้าที่ของมันกลับเหมือนน้ำยาล้างจาน มันเข้าไปช่วยชะล้างชั้นเมือกที่เหลืออยู่น้อยนิดให้ละลายหายไปเร็วกว่าเดิม สถานการณ์ในท้องของคุณตอนนี้คือหายนะสองต่อ ด้านหนึ่งเพื่อนเก่ากำลังหิวจนหน้ามืดหันมากัดกินกำแพงบ้าน อีกด้านสารเคมีจากอาหารก็นำทีมเข้ามาละลายกำแพงนั้นทิ้ง จากผนังที่เคยหนาและปลอดภัย ตอนนี้มันบางเฉียบจนเกือบจะมองเห็นเนื้อเยื่อข้างใน และที่หลังกำแพงบางๆนั้น มีทหารยามหรือระบบภูมิคุ้มกันของคุณ ยืนถือปืนจ่อรออยู่ด้วยความระแวง พวกเขายังไม่ยิง แต่เริ่มขึ้นไกปืนเตรียมไว้แล้ว เพราะสัญชาตญาณบอกว่าอีกไม่นานจะต้องมีอะไรบางอย่างบุกข้ามกำแพงนี้เข้ามาแน่นอน
วันที่ สามสิบ วันสุดท้ายของการทดลอง และเป็นวันที่แนวประกันสุดท้ายของคุณพังทลายลง จากสัปดาห์ที่แล้วที่กำแพงเมืองถูกกัดกินจนบางเฉียบ วันนี้ในที่สุด รอยปริแยกเล็กๆ ก็เกิดขึ้นจนได้ ในทางชีววิทยาเราเรียกภาวะนี้ว่า leaky gut หรือลำไส้รั่ว เปรียบให้เห็นภาพ มันคือวินาทีที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแตกพ่าย ปกติแล้ว ผนังลำไส้จะทำหน้าที่คัดกรองอย่างเข้มงวด อนุญาตเฉพาะสารอาหารดีๆ ผ่านเข้าสู่กระแสเลือดเท่านั้น ส่วนของเสียและแบคทีเรียต้องอยู่ในท่อรอการขับถ่าย ห้ามข้ามเส้นเข้ามาเด็ดขาด แต่เมื่อเกิดรูรั่วกฎเหล็กนี้ก็ไร้ความหมาย สิ่งที่ไหลทะลักผ่านรูรั่วเข้ามาไม่ใช่อาหาร แต่เป็น แอล พี เอส หรือซากศพและเศษเปลือกของแบคทีเรียที่เป็นพิษ ลองจินตนาการว่าเลือดของคุณคือถนนสายหลักที่สะอาดสะอ้าน หล่อเลี้ยงไปทั่วร่างกาย จู่ๆก็มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ถืออาวุธครบมือหลุดรอดด่านตรวจเข้ามาวิ่งเพ่นพ่านเต็มถนน วินาทีนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของสงครามเต็มรูปแบบ ระบบภูมิคุ้มกันของคุณที่เคยแค่นั่งเล็งปืนรออยู่หลังกำแพง ตอนนี้พวกเขากดปุ่มสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด ไซเรนดังลั่นไปทั่วร่างกาย เม็ดเลือดขาวระดมยิงกระสุนใส่ผู้บุกรุกอย่างบ้าคลั่ง เกิดการต่อสู้ตะลุมบอนในกระแสเลือด และนี่คือคำตอบว่าทำไมในวันที่ สามสิบ นี้ คุณถึงรู้สึกป่วย ทั้งที่ไม่ได้เป็นไข้หวัด คุณจะรู้สึกเพลียเหมือนคนแบตหมดตลอดเวลา เพราะพลังงานทั้งหมดถูกดึงไปใช้สร้างกระสุนดินดำให้ระบบภูมิคุ้มกัน คุณจะรู้สึกสมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก หรือ brain fog เพราะการสู้รบนี้ส่งสัญญาณความเครียดไปกวนสมอง ผิวหนังอาจจะเห่อ แสบ หรือปวดตามข้อ เพราะกระสุนลูกหลงจากการสู้รบ กระจายไปโดนอวัยวะอื่นๆ ทั่วร่างกาย นี่คือภาวะไฟไหม้ลามทุ่ง หรือการอักเสบเรื้อรัง จากการกินขนมถุงในวันแรกนำไปสู่การเผาบ้านตัวเองในวันที่ สามสิบ ตอนนี้ร่างกายของคุณบอบช้ำ ข้าศึกบุกเต็มเมือง และกองกำลังป้องกันตัวเองก็เหนื่อยล้าเต็มที แต่ข่าวดีท่ามกลางข่าวร้ายก็คือ ร่างกายมนุษย์ถูกออกแบบมาเป็นยอดนักซ่อมแซมที่เก่งกาจที่สุดในโลก ขอเพียงแค่คุณรู้วิธีส่งอาวุธชิ้นใหม่เข้าไปช่วยกู้สถานการณ์ ทุกอย่างที่พังมาตลอด สามสิบ วัน อาจจะพลิกฟื้นกลับมาได้ เร็วกว่าที่คุณคิด
หลังจากผ่านไป สามสิบ วันที่ร่างกายพังยับเยิน สมมติว่าในเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด คุณตัดสินใจยุติสงครามนี้ ด้วยการวางถุงขนมลง แล้วหยิบแอปเปิลสักลูก หรือผักจานโตๆกินเข้าไปแทน วินาทีนั้น คุณอาจจะยังไม่รู้สึกอะไร แต่ลึกลงไปในลำไส้ มันคือการประกาศหยุดยิงอย่างเป็นทางการ สิ่งที่เกิดขึ้นแทบจะทันทีคือ ขบวนรถบรรทุกเสบียงชุดใหม่ ที่ไม่ได้บรรทุกความว่างเปล่าเหมือนเดือนที่ผ่านมา แต่บรรทุกสิ่งที่เรียกว่าไฟเบอร์ หรือกากใยธรรมชาติเข้าไปส่งให้ถึงหน้างาน ภาพที่เกิดขึ้นข้างในนั้นน่าทึ่งมากครับ จุลินทรีย์ฝ่ายดีที่หลงเหลือรอดชีวิตจากการอดอยาก จะรีบกรูออกมารับวัสดุเหล่านี้เหมือนทีมช่างก่อสร้างที่ได้งบประมาณก้อนใหม่ พวกมันจะเริ่มเปลี่ยนไฟเบอร์ ให้กลายเป็นกรดไขมันชนิดพิเศษ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนปูนฉาบเกรดพรีเมียม ส่งไปให้เซลล์ผนังลำไส้ใช้ในการซ่อมแซมตัวเอง รูรั่วตามด่านตรวจที่เคยแตกพ่าย จะค่อยๆ ถูกอุดและเชื่อมประสานเข้าหากันใหม่ ข่าวดีที่สุดก็คือ ลำไส้ของมนุษย์เป็นหนึ่งในอวัยวะที่ให้อภัยเก่งที่สุดในร่างกาย เซลล์เยื่อบุลำไส้ของเรามีความสามารถในการผลัดเซลล์ใหม่ได้เร็วมาก โดยเฉลี่ยแล้ว ผนังลำไส้ของคุณจะถูกสร้างใหม่ทั้งหมดในทุกๆ สามถึงห้า วันเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่า ขอเพียงแค่คุณหยุดส่งอาวุธ หรืออาหารแปรรูปที่ทำลายกำแพงเข้าไป แล้วหันมาส่งอิฐและปูน หรืออาหารจริงเข้าไปแทน แค่ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ร่างกายที่เคยพังทลาย ก็พร้อมจะกู้คืนระบบรักษาความปลอดภัย ให้กลับมาแข็งแกร่งได้เหมือนเดิม อาการสมองตื้อจะค่อยๆ หายไป พลังงานจะเริ่มกลับมา และระบบภูมิคุ้มกันที่เคยตื่นตระหนก ก็จะลดอาวุธลง และกลับไปนั่งจิบชารอเฝ้ายามอย่างสงบสุขอีกครั้ง ร่างกายของเรามหัศจรรย์แบบนี้เสมอครับ มันพร้อมจะฟื้นฟูตัวเองตลอดเวลา ขอแค่เราเลิกขัดขวางการทำงานของมันก็พอ การเดินทางจำลองสถานการณ์ตลอด สามสิบ วันนี้ คงทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่า จริง ๆ แล้วเราไม่ได้ตัวคนเดียว เราคือโลกทั้งใบของสิ่งมีชีวิตนับล้านล้านตัวที่ฝากชีวิตไว้กับเรา ทุกคำที่เราเคี้ยว คือคำสั่งที่เราส่งลงไปบอกพวกเขาระดับเซลล์ว่า วันนี้เราจะเป็นมิตรหรือจะเป็นศัตรู ถ้าร่างกายคุณช่วงนี้เริ่มประท้วง หรือเริ่มส่งสัญญาณแปลกๆ ลองกลับมาทบทวนดูนะครับว่า ช่วงนี้เราส่งเสบียงแบบไหนลงไปให้ทีมช่างข้างล่าง ใครที่มีประสบการณ์หยุดกินอาหารแปรรูป แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย หรือมีเมนูกู้ชีพลำไส้เจ๋งๆ คอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆฟังกันได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่ กลับมาค้นหาคำตอบของสิ่งรอบตัวกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ